อายุ 30 ปีอยากมีค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่ายสัก 15 ล้านบาทเนี่ยควรเลือกแผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายตัวไหนดี วันนี้มีมาแนะนำค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแผน Silver นะคะของ iHealthy Ultra จากกรุงไทยแอกซ่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้ค่าห้องค่าอาหารค่ารักษาพยาบาลเนี่ยอยู่ที่ 5,500 บาทต่อวัน ค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่ายอยู่ที่ 15 ล้านบาทต่อปีนะคะ แล้วก็มี OPD ให้อีก 6,000 บาท สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะคะ 1 เลยก็คือสามารถพบแพทย์ออนไลน์ได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Emma นะคะ ก็คือถ้าวันไหนที่เราป่วยแล้วรู้สึกว่าไม่อยากไปโรงพยาบาลแต่ต้องการพบแพทย์เนี่ยก็สามารถพบแพทย์ผ่านมือถือได้เลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยในแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายนะคะ เป็นส่วนลดค่าน้ำค่าอาหารค่ากาแฟหรือว่าค่าที่พักค่านวดก็ได้เลยค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาจ่ายค่ารักษาครอบคลุมไปถึงค่ารักษาโรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทั่วไปโรคร้ายแรงมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจไตวายรวมไปถึงอุบัติเหตุเนี่ยรวมทั้งหมดเลย 15 ล้านบาทต่อปี รักษากันไปยาวๆเลยค่ะสำหรับเพศหญิงอายุ 30 ปีนะคะ เบี้ยจะอยู่ที่ 32,675 บาทค่ะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ เบี้ยจะอยู่ที่ 27,775 บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่าอยากสอบถามอายุอื่นๆเนี่ย สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามหรือว่า inbox คุยกันที่หลังบ้านได้เลยนะคะ กดไปที่หน้าโปรไฟล์เราแอดบ้านเขียวได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ